ทัวร์ลงฉ่ำการ์นาโชเด็กผีโมโหทำงี้ได้ไง อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าคงไม่เผาผีกันซะแล้วนะครับสำหรับอเลฮันโด การ์นาโชปีกอาร์เจนไตน์ที่กำลังจะกลายเป็นอดีตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากที่เจ้าตัวไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสของทัพปีศาจแดงอีกต่อไป ก่อนหน้านี้รูเบน อโมริมแนะนำให้การ์นาโชหาสโมสรใหม่ หลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังกับปีศาจแดง ยิงได้เพียง 6 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด และเป็นหนึ่งใน 4 สตาร์ที่ไม่ได้ร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับยูไนเต็ดที่สหรัฐอเมริกานะครับ ร่วมกับแอนโทนี มาคัส แรดฟอร์ด และจาดอนซานโช โดยแมนยูไนเต็ดตั้งราคาขายการ์นาโชไว้ที่ 70 ล้านปอนด์ซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากเชลซี แอสตันวิลล่า นาโปลี และไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่มีเอริก เทนฮากคุมทีม ล่าสุดครับ การ์นาโชได้ทิ้งบอมลูกใหญ่ใส่แมนยูด้วยการโพสต์ภาพที่ตัวเองสวมเสื้อของแอสตันวิลล่าทีมคู่แข่งร่วมลีก ในระหว่างพักร้อนที่เกาะอีบิซ่าของสเปนนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อด้านหลังเสื้อของทัพสิงห์ผงาดดันเป็นชื่อของมาคัส แรดฟอร์ด อดีตเกลอเก่าที่เคยร่วมหัวจมท้ายกันในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวนะครับประหนึ่งเป็นการดูถูกเหยียดหยามเหล่าแฟนๆเลดเดวิล โดยหลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ได้ไม่นานครับ เหล่าบรรดาแฟนบอลของยูไนเต็ดก็พากันไปถล่ม IG ของการ์นาโชด้วยถ้อยคำต่างๆ นานา คอมเมนต์ที่1นะครับ คุณสูญเสียความเคารพจากแฟนบอลแมนยูไนเต็ดส่วนใหญ่ไปแล้ว โดยเฉพาะคนที่สนับสนุนคุณ คอมเมนต์ที่2นะครับ มีเส้นบางๆกั้นอยู่และคุณก็แค่ข้ามมันไป คอมเมนต์ที่3ครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องรีเซ็ตวัฒนธรรมของสโมสร คอมเมนต์ที่4ครับ ไปอยู่กับมาคัส แรดฟอร์ดเถอะเพราะโค้ชอโมริมไม่ต้องการคุณแล้ว ทัศนคติของคุณมันรับไม่ได้ด้วยความเคารพ และคอมเมนต์ที่5นะครับ มันเป็นเรื่องบ้ามากที่จะสวมเสื้อของสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกรีบไสหัวออกจากแมนยูไนเต็ดไปเดี๋ยวนี้เลย และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็คือผมแทบจะรอให้สโมสรกำจัดไอเด็กคนนี้ไม่ไหวแล้ว อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ